สวัสดีค่ะ และกิจกรรม CSR ปี 2021 ในปีนี้นะคะ ก็ชื่อว่า Healthy Us Healthy ITMX ค่ะ เป็นโครงการที่อยากจะสนับสนุนนะคะ ให้ทุกคนในบริษัทของเรานะคะ Active แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองมากยิ่งขึ้น ด้วยการเดินให้ครบ 5,000 ก้าวต่อ 1 วันนั่นเองค่ะ เมื่อคุณเดินครบ 5,000 ก้าวแล้วนะคะก้าวของคุณนะคะที่สะสมไว้ก็จะกลายมาเป็นเงินบริจาคให้แก่องค์กรการกุศลนั่นเอง ซึ่งปีนี้นะคะเรานะคะตั้งเป้าหมายไว้ที่ 10 ล้านก้าวเลยทีเดียวนะคะ แต่ค่ะ ตอนนี้เราถึงเป้าหมายนั้นแล้ว และเกินไปจนถึง 17 ล้านก้าวค่ะ เราไปฟังความรู้สึกของทุกๆ คนที่ร่วมกิจกรรมดีกว่าค่ะ
ครับผมก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณกิจกรรม CSR ดีๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวผมเองเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วค่อนข้างเป็นประจำแต่ว่าการออกกำลังกายในครั้งนี้มันถูกสะสมและเปลี่ยนนะครับแรงที่เราออกกำลังกายนั้นไปนำไปเป็นเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆนะครับซึ่งก็ได้ตามเป้าหมายที่เรากำหนดกันเอาไว้ทะลุเป้าหมายซะด้วยซ้ำนะครับก็ยังไงถ้าเกิดมีกิจกรรมครั้งหน้าผมรับรองได้ครับผมไม่พลาดและก็จะเข้าร่วม
Active ขึ้นค่ะ ปกติก็ใช้ลิฟต์อะค่ะ ก็จะเดินขึ้นลงบันไดแทน ก้าวเดินเราจะได้เยอะๆ เพื่อเอาก้าวเดินไปบริจาคอะค่ะ เกิน 5,000 ก้าวก็ได้บริจาคแล้ว
สำหรับกิจกรรม CSR ครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยทำบุญ แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะคะจากปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้เดินก็คือขับรถไปทำงานก็กลับบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็มีแรง motivate ให้เราอยากจะเดินมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่ง achievement หนึ่งที่เราสามารถทำได้ บรรลุเป้าหมายตามที่เราตั้งเอาไว้นะคะ
เป็นโครงการที่ดีมากครับทำให้เรากระตือรือร้นในการออกกำลังกายมากขึ้น ก็ขอให้จัดบ่อยๆนะครับ
ก็ มีความรู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ก็จากการร่วมแรงร่วมใจของพนักงานทุกคนนะคะ และที่สำคัญเรายังได้ร่วมทำบุญทำกุศลแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีของเรากลับมาด้วยค่ะ
ประทับใจ ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพ ก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับให้กับ พี่ๆเพื่อนๆพนักงานทุกๆคนนะครับได้หันมาใส่ใจในการออกกำลังกายเราได้ร่างกายที่แข็งแรงกับเราก้าวตรงนี้ครับ แปรผันเป็น เงินไปสมทบทุนช่วยเหลือคนอื่นได้อีก
เป็นโครงการที่ดีนะแล้วก็สนุกแล้วก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ
โครงการนี้ทำให้พี่ได้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ขยับเลยนะครับ พอมีโครงการนี้ทำให้เราต้องเดินเพิ่มขึ้นนะครับ นอกจากเวลาทำงานเราต้องเดินแล้วเนี่ย เราต้องกลับบ้านเพื่อไปเดินออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ทางบริษัททำกิจกรรม CSR นะครับร่วมเดินนะครับสะสมแต้มในการเดินเพื่อบริจาคเงินสะสมให้กับโครงการช่วยเหลือผู้โควิดเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมยิ่งทำให้ผมยิ่งมีกำลังใจในการเดินมากขึ้น ปกติที่เดินอยู่แล้วนะครับตอนนี้คือต้องรีบเดินให้มากขึ้นเพื่อจะเอายอดให้ได้ครับทีแรกว่ากลัวจะไม่ได้ยอด นะครับตอนหลังเนี่ยเพื่อนเพื่อนพนักงานทุกคนร่วมกันเดินเยอะมากเลยผมเองก็เดินเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากจะช่วยสังคมแล้วเนี่ยยังช่วยตัวเราเองมากขึ้นด้วยผมเองมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเดินมากเดินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆของCSRนะครับหวังว่าปีหน้าปีต่อไปเนี่ยเราน่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เพื่อสังคมและเพื่อตัวเราเองด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ